จะมีทีมของคณะกรรมการเข้าไปให้ความรู้ในแปลงเลย
ร่างกับว่าต่างตัดเสียน
ที่ ไอ้ต้นไหนพาที่มันมีอาการที่เห็นนะ ดูหน่อยครับ
คือถ้าเราแข็งเราก็มีศูนย์อำเภอเลยครับแล้วก็คือหนึ่งจริงๆเราสามารถวิเคราะห์ดินเสร็จแล้วเนี่ยเราปรับโครงสร้างดินให้เสร็จเนี่ยผมว่ามันคุ้มอยู่
เราทำ
เพราะว่าผมว่านะถ้าเกิดมีเชื้อราพวกนี้วัวผมจะให้วางไผ่วะเพราะไผ่มันจะเหมือนว่า อ่าใบไผ่มันชนเองก็สร้างพวกไอจุลินทรีย์
ที่ทำก็คือ
ป้องกัน
การโดยโคเดอร์มา
การโรคมา
ในสปกจะมีศูนย์สจชศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน
การยังชัดเจนแค่แค่เริ่มอาการ
ครับพอเริ่มแต่ว่าเอาอยู่เอาอยู่
ดาวว่าต้ม ผลผลิตที่ตัดแล้ว
กับเนี่ย คนอ่านกระจายลูกล้าน
แต่จะต้องเป็นช่างหมากที่เรา
ช่างมันเป็นเลิก
อ่าแล้วก็ถ้าเป็นปุ๋ยสูตรของ ที พี ไอ เนี่ยเราเข้า
มีเราเราเรายื่นบัง
ว่ามีนี่รอล้มตัวนี้รอล้มครับ
ตอนนี้รอบหัว
ยังมีดอก มีดอก เฮ้ยแปลงที่มันเป็นภูเขา
ทางนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะจัดการกับมันยังไงดี ล้มก็เลยปล่อยไว้ก่อน นี่ปล่อยไว้ก่อนก็ไปต่อ ไม่คงไม่ต้องมองเลยว่าจะทำยังไงกันต่อ
นั่นไง ทำเรื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะทางนี้พระท่านนายกหาวิธีแก้ปัญหาร่วมกับทางจังหวัดกับทางอำเภอ เดี๋ยวเชิญเกษตรกรมาคุยกัน
ไปด้วยใช่ไหม
ไม่คิดจะเอามาปลูกใหม่แล้ว ก็คือเอาจากอื่นมาปลูกทดแทน
คืนด้วยได้คืนด้วยครับก่อนปีก็มีปันผล
มีปันผลคือ
อย่างน้อยก็
เฮ้ยทำไมที่สวนมันมันดูอย่างนี้ก็เพราะคุณนายมาควบคุมเองหมดนะ
พร้อมแล้ว
ปรับดีกว่าเดี๋ยวลอง
รู้จักค่ะมีเหมือนกันหมด เมื่อกี้ที่ขับรถ